มีการรายงานกันนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเมื่อ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าของอุตสาหกรรมด้านการผลิตแบบอัตโนมัตินะครับหรือว่า Smart Manufacturing เนี่ยมีตัวเลขอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งก็เรียกว่าสูงมากนะครับและแต่ทีนี้เขามองว่าจากตัวเลขนี้นะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวกระโดดโตไปถึง สองแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ในปี สองพันยี่สิบแปด ก็คือแค่ประมาณ ห้า ปีที่จะถึงนี้เองครับ ซึ่งตัวเลขนี้ครับคิดเป็นอัตราเติบโตเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คือทุกๆปีเนี่ยโตระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเรื่อยๆ ทำไมถึงมีการคาดการณ์แบบนี้ครับ แนวโน้มที่สำคัญเนี่ยมาจากการผลักดันของเทคโนโลยีประเภท เอ ไอ ไอ โอ ที Big Data นะครับ เอ อาร์ หรือว่า Augmented Reality แล้วก็ Machine Learning นั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้แหละเป็นเทคโนโลยีทันสมัยตัวใหม่ที่จะมาทำให้กระบวนการผลิตเนี่ยสามารถที่จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ลดต้นทุนเพิ่ม productivity นั่นเอง ทีนี้ภูมิภาคที่ถูกมองเป็นอันดับหนึ่งก็ไม่พ้นในเอเชียแปซิฟิกรวมถึงบ้านเรานั่นเองครับ แต่นี้ผู้เล่น สาม อันดับแรกนะครับที่มีdemand ต่อเทคโนโลยีของ Smart Manufacturing เยอะที่สุดก็ยังคงเป็นจีนนะครับ ญี่ปุ่น แล้วก็อินเดียนั่นเองครับ โดยในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมองว่าจะมีสัดส่วนของ Market Share ของเทคโนโลยีด้าน Smart Manufacturing เนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเทียบกับทั่วโลก ทีนี้พอลองมองลงในมูลค่านะครับของคำว่า Smart Manufacturing หรือว่าระบบอัตโนมัติเนี่ยรู้ไหมครับว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกระแสรายได้เหล่านี้มาจากซอฟต์แวร์ครับ มาจากเรื่องของ Digital Solution ครับ เพราะสิ่งนี้มันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้เกิดการลดต้นทุนยกระดับการผลิตได้จริงนะครับ ไปจนถึง solution เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์นะครับ งานออกแบบการวางแผนการผลิตการบริหารสินค้าคงคลังต่างๆ สิ่งเหล่านี้แค่ฮาร์ดแวร์ไม่พอต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการควบคุมด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับทางเว็บไซต์ก็ได้สรุปนะครับ ห้า ปัจจัยที่ขับเคลื่อนตลาดการผลิตอัจฉริยะเอาไว้นะครับอยู่ ห้า ด้านนะครับ ด้านแรกเลยเป็นความต้องการด้านหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะครับ วันนี้ไม่ต้องถามแล้วหุ่นยนต์สำคัญแค่ไหนนะครับ ประเด็นที่สองครับคือเรื่องของการเติบโตของแนวคิดที่ต้องการจะใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ หรือว่าลดต้นทุนลดการใช้พลังงานนั่นเองนะครับ เรื่องที่สาม คล้ายๆกันนะครับ เป็นเรื่องของการพยายามใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดครับ นั่นคือเรื่องของกระบวนการผลิตการตรวจสอบการควบคุมคุณภาพต่างๆครับ ที่ทำให้วัตถุดิบหรือพลังงาน หรือสิ่งต่างๆที่เอามาประกอบเป็นสินค้าที่อยู่ในรายการผลิตเนี่ยเกิดของเสียให้น้อยที่สุด แรงผลักดันที่สี่ครับ ต้องการลดต้นทุนการผลิตคือ cost reduction cost leadership ล้วนๆเลยนะครับ และประเด็นที่ห้าครับ คือเรื่องของ ไอ โอ ที กับ เอ ไอ ในกระบวนการผลิต ห้า ด้านนี้ครับ ที่เป็นตัวผลักดันให้เกิด การเติบโตนะ แล้วคาดว่าจะโตถึง สองแสน สามหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านในปี สองพันยี่สิบแปด นี้ครับ ทีนี้พอเมื่อกี้เรารู้ถึงแรงผลักดัน รู้ถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องเนี่ย ทีนี้ลองมองลงไปว่าในหน่วยของโรงงานเนี่ยสิ่งที่จะเป็นตัวมีส่วนสำคัญมากเลยต่อการเติบโตนะครับ คือตัว ดี ซี เอส ครับ หรือว่า Distributed Control System นะครับ ก็คือระบบการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ การควบคุม process ต่างๆ ซึ่งหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับว่าตัวที่ทำให้เติบโตนี้เป็นระบบควบคุมแบบที่ไม่ต้องอาศัยศูนย์กลางนะครับ ก็คือตัว ดี ซี เอส เนี่ยมันก็จะเป็นตัวควบคุมที่ไม่ต้องกลับมาที่ศูนย์กลางแตกต่างจากระบบที่เป็น centralized ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือตัวที่สะท้อนว่าการผลิตแบบอัตโนมัตินะครับ มันต้องอัตโนมัติที่มากขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับ โดยระบบ Distributed Control System เนี่ยจะมีสัดส่วนรายได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมมากที่สุดในบรรดา ฮาร์ดแวร์ด้านระบบอัตโนมัติต่างๆของทั่วโลกเลยครับ